Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ด7ยับ The Razor Bench ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวทีมฟอร์มเทพรักโลกแห่งลีกทู ฟอเรสต์ กรีน โรเวอร์
ก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับที่คอยสนับสนุนให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเขาเนี่ยมีการแจกเสื้อของเมสันเมาส์นะครับเป็นเสื้อเชลซีพร้อมสกรีนเบอร์ 19 กับสกรีนชื่อของเมสันเมาส์ลงไปด้วยนะครับยังไงก็ดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ
ก่อนเข้าคลิปนี้ครับผมขอถามก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเคยได้ยินชื่อทีมทีมนี้ไหมแต่แค่ชื่อเนี่ยก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วใช่ไหมล่ะครับผม Forest Green Rover ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็คิดว่า แล้ว ทำไมเหรอทีมนี้มันมีอะไรเป็นทีมเทพยังไงเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่าทีมทีมนี้ก็เป็นสโมสรเล็กๆนะครับอยู่ในลีกทูของอังกฤษนะครับและสโมสรเนี่ยก็มีสนามเหย้าที่ชื่อว่า The Neuron นะครับมีความจุเพียงแค่ 2,000 ที่นั่งเท่านั้นโดยสนามนี้นะครับเพิ่งสร้างเมื่อปี 2006 สำหรับทีมนี้ครับตั้งอยู่ในเมืองอันเงียบสงบเลยนะครับที่ชื่อว่าเนลสเวิร์ธในแคว้นกลอสเตอร์เชียร์ของอังกฤษนะครับพวกเขาเนี่ยกลับได้การเชิดชูจากองค์กรระดับโลกอย่างฟีฟ่าครับในฐานะสโมสรที่รักโลกที่สุดและล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะรับรองจากสหประชาชาติว่าเป็นสโมสรแห่งแรกของโลกที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนเป็นศูนย์เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งโอเคแหละครับแต่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าอ้าวรักโลกแล้วไงวะนี่มันคือฟุตบอลไม่ได้ไปทำการเกษตรอะไรนี่วะทำไมต้องบอกว่าเป็นทีมเทพด้วย โดยสาเหตุที่จะบอกว่า Forest Green Rover ทีมนี้เป็นทีมเทพเนี่ยก็เพราะว่าทีมของ Rob Edwards ครับกุนซือวัย39 ปีคนนี้นะครับที่มีประสบการณ์คุมทีมทั้ง Wolverhampton หรือจะเป็นทีมชาติอังกฤษชุด U16 เนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับ Forest Green Rover ทีมนี้ครับพาทีมทีมนี้เนี่ยเป็นจ่าฝูงของลีกทูในขณะนี้นะครับผลงานปีนี้ถือว่าดีเอาเรื่องครับทิ้งห่างรองจ่าฝูงอย่างทาสเมียโรเวอร์อยู่ที่7คะแนนแล้วก็เตะน้อยกว่าถึง1เกมซะด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็พวกเขาเนี่ยแพ้เพียงแค่2เกมพวกเขาเนี่ยยิงมากที่สุดในลีกถึง45ประตูเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยเสียเพียงแค่20ประตูเท่านั้นและที่สำคัญคือแพ้ไปเพียงแค่2เกมคือการแพ้ต่อพอร์ตเวลไป2-0 แล้วก็แพ้ต่อสวินดอนไป2-0 เท่านั้นครับส่วนเกมอื่นๆครับ Forest Green Rover ทีมนี้เนี่ยยิงขาดลอยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยิงใส่คอริสทาวไป6-3 หรือว่าจะเป็นการยิงใส่สติฟเน็ตไป4-0 แล้วก็ยิงใส่แฮโรเกตทาวไป4-1 และก็มี1เกมครับที่เป็นเกมสุดระทึกสุดมันครับยิงกัน10ประตูในเกมนั้นแล้วก็เสมอกันไป5-5ยังกับฟุตซอลกันเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนในทีมของ ฟอเรสต์ กรีน โรเวอร์ ทีมนี้ครับนักเตะเด่นๆเนี่ยก็จะมีจาเมลแมตนะครับนักเตะชาวจาเมกาวัย32 ปีเป็นตัวเก่าเลยนะครับเป็นอดีตดาวยิงของแบล็กพูลที่ครองรองดาวซัลโวของลีกในตอนนี้ครับซัดไปแล้ว14 ประตูในตอนนี้แล้วก็แมตตี้ซิลเวนนะครับเป็นนักเตะวัย 23 ปีเด็กปั้นของเรดดิ้งทำได้ 17 ประตูในทุกรายการของฤดูกาลนี้นี่คือดาวซัลโวของ ฟอเรสต์ กรีน โรเวอร์ ณตอนนี้เลยทีเดียวนะครับผมส่วนด้านของแดนกลางครับก็มีนิกกี้แคเดนนะครับแดนกลางชาวสกอตแลนด์ทำไปแล้ว 6 ประตูครับแล้วก็สามารถซัดแฮตทริกได้ยิงไปในเกมที่ชนะคอริชทาวไปได้ 6-3 ด้วยนะครับแล้วก็มีนักเตะอย่างแจ็คแอชชีสันครับดาวรุ่งวัย 21 ปีที่อยู่กับเซลติกนะครับมาก่อนเนี่ยทำไปแล้ว 5 ประตูรวมไปถึงมีประตูดอมหนึบครับอย่างลุคแม็กกรีประตูวัย 26 ปีครับเพียงเด็กปั้นของนอตแนมฮอสเปอร์เนี่ยเก็บไปแล้วถึง 9 คลีนชีตเลยด้วยกันนะครับผมแล้วก็การเสริมทัพของ Forest Green ทีมนี้ครับผมก็มีการเสริมเข้ามาไม่ว่าจะเป็น OP Edward ครับแดนกลางจาก Bristol City หรือจะเป็น Regan Henry ครับจาก Red Rover ในลีกของสกอตแลนด์เบนสตีเฟนสันครับแดนกลางจากโคเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็กองกลางตัวรับอย่างซาดูเดียโลจากวูฟแฮมตันวอนเดอร์ครับแล้วก็มีการยืมตัวศูนย์หน้าอย่างแจ็คอาชีสันมาจากบาร์นสลีย์อีกด้วยนะครับผมและนี่เป็นไงครับได้พอทราบบ้างแล้วว่าทำไมถึงเรียกว่า Forest Green Rover ทีมนี้เป็นทีมเทพทีนี้ครับรู้จักกับทีมนี้ต่อกันหน่อยแล้วกันนะครับโดยสาเหตุที่ทีมนี้เนี่ยชื่อว่าทีมรักโลกเนี่ยก็เพราะว่าย้อนกลับไปครับในปี 2010 เมื่อประมาณ 12 ปีที่แล้วนะครับเดลวินส์ครับผู้ก่อตั้งบริษัทของ Ecotricity เนี่ยเป็นบริษัทพลังงานสะอาดครับเข้ามานั่งเป็นประธานสโมสรแห่งนี้แต่ก็ไม่เพียงแต่เข้ามาอัดฉีดงเงินเข้ามาเท่านั้นนะครับพวกเขาเนี่ยยังพยายามทำให้สโมสรแห่งนี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดนะครับโดยวินส์เนี่ยจัดการติดตั้งแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์ก็คือโซลาร์เซลล์ครับลงบนหลังคาของอัฒจันทร์ฝั่งใต้ของสนามในปี 2011 ครับทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าได้เองถึง 20% เลยทีเดียวนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงพลังงานที่ก่อให้เกิดมลพิษโดยเลือกใช้พลังงานลมแทนนะครับนอกจากนี้เนี่ยบริเวณสนามของ Forest Green ทีมนี้ยังติดตั้งสถานีจ่ายไฟฟ้าเพื่อกระตุ้นให้แฟนบอลเนี่ยใช้ยานพาหนะที่ใช้พลังงานจากธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับนอกจากการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาของอัฒจันทร์ The New Raw แล้วเนี่ย ทางด้านของ Forest Green ทีมนี้ยังยืนหยัดนโยบายรักโลกด้วยการทำให้สนามมีความออร์แกนิกปราศจากสารเคมีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้อีกด้วยนะครับโดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์และใช้น้ำฝนสำหรับรดหญ้าในสนามอีกด้วยนะครับรวมไปถึงจะไม่ใช้การใช้ยาฆ่าหญ้าอีกด้วยนะครับในการดูแลหญ้าในสนามของพวกเขานะครับและสำหรับการตัดหญ้าในพื้นสนามของ Forest Green ทีมนี้นะครับมีหุ่นยนต์ตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ชื่อว่าโมบอทครับเป็นผู้ช่วยในการดูแลรังเหย้าของพวกเขานอกจากนี้ครับ Forest Green ทีมนี้ยังมีเมกะโปรเจกต์ใหญ่ด้วยนะครับนั่นคือการสร้างสนามฟุตบอลที่ทำมาจากไม้แห่งแรกของโลกสนามนี้ครับจะตั้งอยู่ในพื้นที่กว่า100 เอเคอร์นะครับในส่วนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็จะมีสาธารณูปโภคครบครันนะครับเพื่อชุมชนและก็สโมสรที่ประกอบด้วยยิมสนามซ้อมแล้วก็คลินิกวิทยาศาสตร์การกีฬา โดยมีมูลค่ากว่าเนี่ย100 ล้านปอนด์เลยนะครับซึ่งในช่วงของธันวาคมในปี 2019 ครับมีแผนงานก่อสร้างแห่งนี้แล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ผ่านการเห็นชอบจากสภาเมืองแล้วส่วนเรื่องของอาหารแน่นอนเลยครับว่าแฟนบอลเนี่ยจะต้องซื้ออาหารเข้าไปนั่งกินระหว่างดูบอลแต่ที่นี่จะไม่มีเนื้อสัตว์ขายนะครับและอาหารที่มีขายเนี่ยก็จะเป็นมังสวิรัติครับเป็นมิตรต่อสุขภาพร่างกายเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์หรือว่าพายยังไงก็แล้วแต่จะเป็นมังสวิรัติครับทำมาจากวัตถุดิบที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะครับนอกเหนือจากแฟนบอลแล้วนะครับนักเตะและสตาฟของทีมเนี่ยจะได้รับการเสริมอาหารเป็นมังสวิรัติอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าดูแลทั้งหมดนะครับมันจะเป็นนักเตะแฟนบอลเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดียวนะครับและเขาบอกว่าโอ้โหการที่เป็นแบบนี้มานะครับทำให้ทีมทีมนี้ครับถูกเรียกว่าเป็นทีมรักโลกทีเดียวครับรวมไปถึงชุดแข่งขันของพวกเขานะครับก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสีเขียวกันมาเลยทีเดียวนะครับโดยตอนนี้ครับแต้มของพวกเขาเนี่ยห่างจากทีมที่ตามอยู่พอสมควรแถมเตะน้อยกว่าทีมอื่นอีกด้วยผมหวังว่า ฟอเรสต์ กรีน โรเวอร์ ทีมนี้จะขึ้นไปเล่นบนลีกวันในปีหน้าแล้วก็ขยับขึ้นไปเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ขึ้นไปสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในอนาคตอันใกล้นี้คิดเห็นยังไงกับทีมทีมนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมกับเรื่องราวของทีมฟอร์มเทพรักโลกแห่งลีกทู ฟอเรสต์ กรีน โรเวอร์ เรื่องเด็ด 7 ยับเดี๋ยวเดอะเซเว่นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ